Through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.
สวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้อยู่กับไผ่โตโยต้าชัวร์อีกแล้วนะครับวันนี้อยู่กับช่องโตโยต้าชัวร์นะครับแล้วก็แฟนเพจโตโยต้าชัวร์อุบลราชธานีเรานะครับก่อนอื่นนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้ไผ่ด้วยนะครับวันนี้เรานี่เลยนะครับเราอยู่กับเจ้า Toyota ALTIS 1.8 S Sport นะครับย้ำนะครับ 1.8 S Sport ตัวนี้มีอะไรดีมีอะไรน่าสนใจนะครับรถใหม่ราคา1 ล้านกว่าบาทนะครับเดี๋ยวจะ มีราคาท้ายคลิปพิเศษนะครับมาเดี๋ยวพามาดูกันเลยนะครับตัวนี้จะเป็น เครื่อง 1.8 S นะครับ1.8 S Sport S Sport คือ Toyota ALTIS เนี่ยจะให้เขาเรียกว่า ดีไซน์ภายนอกดูดุดันดู เหมือนที่ชื่อเขาเป็นสปอร์ตนะครับเป็นสปอร์ตมากขึ้นสมรรถนะ การจูนเครื่องหรือว่าโช้คอัพการเกาะถนนอะไรจะยึดเกาะมากขึ้นนะครับไฟหน้าตัวนี้เป็นโปรเจคเตอร์นะครับมีไฟ LED ขนาดใหญ่นะครับ สามารถเวลาเราติดเครื่องนะครับ จะมีสามารถเห็นในระยะไกลได้เลยนะครับไฟโปรเจคเตอร์นะครับจะเป็นดวง คล้ายๆลูกแก้วนะครับลูกค้าตัวนี้เวลากลางค่ำกลางคืนนะครับจะมีไฟแบบว่า ออกมาแบบเป็นเส้นเลยนะครับเป็นลำสวยงามนะครับแล้วก็ให้ความสว่างไม่แยงตา ผู้โดยสารท่านอื่นนะครับ มีไฟเลี้ยวนะครับมาให้ตรงกระจังหน้าเลยนะครับกระจังหน้าโครเมียมขนาดใหญ่นะครับตั้งแต่คิ้วด้านซ้าย ถึงด้านขวาแล้วก็มีกระจังหน้าโลโก้โครเมียมสวยงามมาแต่ไกลเลยนะครับมีไฟตัดหมอก ให้แล้วเรียบร้อยนะครับตัวนี้นะครับอย่างที่บอกครับเป็นตัว S Sport นะครับ แม็กนะครับแม็กตัวนี้แม็กให้มานะครับเป็น 215/45 R17 นะครับเป็นแม็กขอบ 17 นะครับยางให้มาเป็นมิชลินเลยนะครับตัวนี้ สมรรถนะดีแน่นอนนะครับ หูกระจกด้านซ้ายนะครับตัวนี้มีไฟเลี้ยวมาให้นะครับมีไฟเลี้ยวตรงหูกระจกเลยหูกระจกสามารถพับได้นะครับเวลาเราเปิดไฟเลี้ยวจะมีไฟเลี้ยวแล้วก็ไฟด้านหน้าให้ด้วยนะครับดีไซน์โดยรวมนะครับจากหัวจดท้ายนะครับจะเป็นเขาเรียกว่าออกแบบ aerodynamic นะฮะจะเป็นแบบรีดลมนะครับรีดลมจากหัวจดท้ายเลยนะครับมีเส้นนะครับโครเมียมดูเป็นพรีเมียมตัดสีดำมาแต่ไกลเลยนะครับ ดูไกลๆเนี่ยนึกว่าเบนซ์เลยนะฮะคล้ายๆของเบนซ์เลยนะครับจะเป็นโครเมียมสีดำตัดมามือนะครับมือจับมีคาดโครเมียมให้ด้วยนะครับ ดูเป็นเขาเรียกว่า ดูมันจะ ระยะไกลๆนะครับ จะปะทะกับแสงนะครับ ตัดเป็นสีสันที่สวยงามนะครับ มีสเกิร์ตให้แล้วรอบคันนะครับ ลูกค้า รอบคันเลยนะครับ ยางหลังก็ให้มานะครับ2 2 4 215/45 R17 นะครับ เหมือนกันนะครับ ล้อเป็นแม็กของโตโยต้าให้มาเลยนะครับ ไฟท้ายนะครับ ไฟท้ายขนาดใหญ่นะครับ ไฟท้ายขนาดใหญ่มี LED ให้แล้วนะครับ 1.8 S Sport นะครับ มี สปอยเลอร์แล้วก็ไฟทับทิมให้ลูกค้านะครับ แล้วก็มีไฟเบรกตรงนี้ให้ด้วยนะครับ ครับ อย่างที่แจ้งหลาย ๆ คลิปนะฮะ ตัวนี้ไม่ใช่ว่าทำแค่สวยงามนะครับ มันจะรีดลมนะ เวลาลมปะทะตรงนี้ มันจะกดท้ายลงนะครับ เพื่อให้รถเราวิ่งระยะความเร็วสูงๆนะครับทำความเร็วสูงๆรถเรามันจะไม่ล่อนนะครับ มันจะกดท้ายเพื่อให้รถสมรรถนะดีนั่นเองป่ะจะพามาดูข้างในกัน ตัวนี้เป็นเครื่อง 1.8 S Sport นะครับกุญแจนะครับ จะเป็นกุญแจ Start Stop นะครับกุญแจหรือว่ากุญแจอัจฉริยะนะครับ ลูกค้าให้มา 2 ดอกเลยนะครับ เข้ามานะครับเหยียบเบรกนะครับ แล้วก็กด Start นี่นะครับ สวยงามปลอดภัยนะครับ มันจะมีส่งสัญญาณจากกุญแจไปหาตัวรถนะครับ ตัวนี้นะครับ สวิตช์ไฟนะครับ เครื่องเสียง ผู้ผิดสวิตช์กระจกนะครับ อยู่ตรงนี้หมดเลยนะครับ ควบคุมนะครับ กระจก4บาน นะครับ หูกระจกนะครับ ตรงนี้นะครับ สามารถปรับ LR ซ้ายขวาได้นะครับ หูกระจกตรงนี้สามารถพับได้นะครับ ลูกค้า สามารถพับได้นะครับ สามารถเพิ่มเสียง ลดเสียงตรงนี้ได้นะครับ ลูกค้า และที่สำคัญนะ ที่ผมชอบ ALTIS 1.8 S Sport นะครับ ไม่มี ค่ายไหนนะครับ มีไม่กี่ค่ายต้องพูดอย่างเงี้ยมีไม่กี่ค่ายที่ทำแบบนี้นะครับ คือ Paddle Shift นะครับ ลูกค้า มันจะสามารถเปลี่ยนเกียร์ตรงนี้ได้เลยนะครับ นี่บวกลบนะครับ คล้ายๆรถเกียร์ธรรมดานะ จะเป็นอารมณ์ของรถสปอร์ตนะครับ สามารถเพิ่มเกียร์ลดเกียร์ในระยะที่เราสามารถแบบว่าแซงในระยะกระชิด เราต้องการสมรรถนะที่สูงบางทีเกียร์ออโต้ไม่ตอบโจทย์นะครับ เราเพิ่มเกียร์ลดเกียร์ตรงนี้ได้เลยนะครับ เราอยากได้เกียร์ตรงไหนไปเดี๋ยวพามาดูเครื่องเสียงแล้ว ช่องแอร์ฝั่งนี้กันครับ ฝั่งนี้นะครับ ลูกค้าก็จะมีจอแสดงผลนะครับ ขนาดใหญ่นะครับ มีโหมดต่างๆ ให้เรียบร้อยนะครับ มีจอเล่น FM AM ได้นะครับ มีสามารถใส่ USB ใส่ AUX ได้นะครับ แอร์นะครับ แอร์ไม่ดิจิตอลนะครับ แอร์ไม่ดิจิตอลเป็นตัวเลขนะครับ ปรับออโต้ได้นะครับ เกียร์นะครับ เป็นเกียร์แบบฟันปลานะครับ ลูกค้านี่นะครับ การเราเข้าเกียร์ผิดนั่นเองนะครับตัวนี้มันคือช่องใครช่องมันเลยนะครับ M กับ พูดผิด D กับ M นะครับ ก็คือเหมือนที่ผมบอก Overdrive นะครับ พูดง่ายๆ1ถึง5นะ ตัวนี้แล้วก็ ตัวนี้ก็คือสามารถเล่นเกียร์ได้เหมือนเกียร์ธรรมดาเหมือน manual นะครับ สามารถ ตอบโจทย์ ทุกการใช้งานของลูกค้านั่นเองนะครับ ถุงลมตัวนี้ Airbag นะครับ หรือว่าถุงลมนะครับ ให้มา 7 จุดเลย 1 2 1 2 3 4 นะครับ 5 แล้วก็ 6 7 ข้างหลังนะครับ เป็นถุงลมนิรภัยเวลาเกิดอุบัติเหตุนะครับ ถุงลมพวกนี้ ก็จะ save ชีวิตของลูกค้านั่นเองนะครับ มันจะระเบิดออกมานะครับ เพื่อไม่ให้ลูกค้าเสียชีวิตนั่นเองนะครับ เบาะหนังสีดำ เดินด้วยด้ายสีขาวนะครับ ถือว่าสวยงามนะครับทำความสะอาดง่ายรักษาง่ายนะครับ ที่เก็บของนะครับ ขนาดใหญ่นะครับ สามารถเก็บของได้นะครับ เดี๋ยวพาไปดูข้างหลังกัน เบาะหลังนะครับ ห้องเก๋งด้านหลังนะครับ ก็ถือว่ากว้างขวาง สูงโปร่งโล่งสบายนะครับ เหยียดขาได้สุดเลยนะครับ มือเท้าแขนนะครับ เป็นเบาะสีดำนะครับ สามารถ ทำความสะอาดง่ายนะครับ เก็บรักษาง่ายนะครับ มีช่องชาร์จนะครับ มือถือช่อง 2.1A นะครับ สามารถชาร์จมือถือชาร์จโน้ตบุ๊กได้เลยนะครับ ก็ถือว่าให้ความสะดวกสบายแล้วก็ให้ฟังก์ชันมาครบพอสมควรนะครับ เดี๋ยวพาไปดูห้องเก็บสัมภาระกัน ครับ ห้องเก็บสัมภาระขนาดใหญ่นะครับ ลูกค้าก็คือสามารถจุของได้เยอะเลยนะครับ ตรงนี้นะครับสามารถขนของได้เยอะเลยนะครับ แล้วก็มีล้อแม็กมียางอะไหล่ให้เรียบร้อยนะครับ กรณีฉุกเฉินนะครับ เราก็สามารถ เอายางอะไหล่เอาเครื่องมือแม่แรงนะครับ เราไปเปลี่ยนยางอะไหล่ได้นั่นเองนะครับ เดี๋ยวพาไปดูห้องเครื่องข้างหน้ากันครับ ลูกค้า ครับ ตัวนี้เป็น เครื่องยนต์นะครับ 1,800 cc นะครับ VVTi นะครับ Duo นะครับ เป็นเครื่องยนต์ที่ให้แรงม้ามาอยู่ที่ 141 ตัวนะครับ สามารถใช้น้ำมันได้หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นแก๊สโซฮอล์9195 แล้วก็ที่สำคัญนะครับ รองรับ E85 ด้วยนะครับ คันนี้ถือว่าให้ความประหยัดน้ำมัน แล้วก็ ให้อัตราการ เชื้อเพลิงนะครับที่หลากหลายนะครับ สามารถเดินทางไกลได้สบายนะครับ สำหรับลูกค้าที่สนใจนะครับ Toyota ALTIS S Sport นะครับ 1.8 S Sport นะครับ รถปี 2018 นะครับ ราคาเปิดอยู่ที่ 589,000 บาท ย้ำนะครับ 589,000 บาท รถใหม่อยู่ล้านกว่านะครับ คันนี้ลูกค้า นะครับใครสนใจนะครับหรืออยากทดลองขับขอรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับโทรหาไผ่ได้เบอร์โทรข้างล่างนี้นะครับสำหรับโอกาสนี้ไม่มีอะไรแล้วนะครับไผ่ต้องขอตัว โอกาสหน้ามีคันไหนดีๆเด็ดๆนะครับไผ่ฝากไว้ด้วยนะครับอย่าลืมนะครับฝากช่องทางไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube แล้วก็ช่องทางแฟนเพจ Toyota ชัวร์ให้ด้วยนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ไผ่ด้วยนะครับโอกาสหน้ามีอะไรดีเดี๋ยวไผ่นำเสนออีกทีนะครับสวัสดีครับ